นะครับน้ำปกติดีนะครับผมเดี๋ยวต่อมานะครับเรา แต่ไม่มี อาร์ อาร์ ไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมานะครับมีแค่ไออ่อนๆนะครับ ต่อนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวรถกระบะนะครับเป็นเอ่อ isuzu นะครับ TFR นะครับปีแปดเก้านะครับแต่ว่าได้เปลี่ยนกระบะหลังเนี่ยเป็นตัวเอ่อเอ่อที่โฉมใหม่กว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเอ่อไฟตาหน้านะครับเปลี่ยนคางเปลี่ยนแก้มนะฮะแล้วก็แจ้งลงเล่มหมดเรียบร้อยนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเอ่อแจ้งในเล่มหน้าที่แปดว่าเอ่อแปลงโฉมเป็นตัวปีเก้าสิบเอ้ยเป็นโฉมเอ่อเก้าสิบนะฮะนะฮะในเล่มก็ตรงหมดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์นะครับฝาทองนะครับเป็นเครื่องแปดสิบเจ็ดแรงนะครับไม่ใช่เครื่องเก้าสิบนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power นะครับ นะฮะพวงมาลัย power ด้วยแล้วก็คันนี้แอร์เย็นด้วยนะฮะแล้วก็เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเครื่องไม่ไอไม่พ่นด้วยเอาละครับ ราคานะผมจะบอกไว้เลยนะครับผม หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนั้นผมต้องบอกก่อนว่ามันมีตำหนินะครับตำหนิเนี่ยคือมีผุนะฮะผุตรงไหนอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะผุเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าคัสซีสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็เครื่องเนี่ยดีมากด้วยนะภาษีหกสิบหกนะฮะภาษีไม่ขาดเนาะมีนาหกเลย เอ่อแล้วก็รถเนี่ยเอ่อเอกสารมีครบหมดฮะเลขเครื่องเลขถังต้องหมดเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะราคานี้ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงต้องแบบเร้าใจกันแน่ๆนะเอาไปขนฟางขนอะไรได้นะมีแคลิบอยมีอะไรด้วยนะเอ้ยไม่ใช่มีแคลิบอยสิเออมีแม็กไลเนอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปครับ เอาละครับสำหรับคันนี้นะฮะได้แปลงโฉมนะครับจากเอ่อ ตัวปีแปดเก้าเก้าศูนย์นะครับ แปลงเปลี่ยนแก้มหน้าซ้ายขวานะครับแล้วก็เปลี่ยนกระบะนะครับกันชนหน้านะฮะเปลี่ยนไฟตานะครับเป็นตัวเอ่อปีเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับผม นะฮะแล้วก็แจ้งลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับแจ้งหน้าสิบแปดหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเอาไว้นะครับตัวเล่ม นะครับแล้วก็สีสันเนี่ยต้องบอกว่ามันดูไกลๆเนี่ยพอดูได้นะครับแต่เดี๋ยวดูใกล้ๆเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีจุดผุอยู่นะฮะตรงช่วงเอ่อตัวกระดองนะครับตัวห้องโดยสารนั่นเองนะตรงขอบประตูนะครับมองไกลๆจะเห็นแล้วนะครับตัวนี้เป็นปีหนึ่งเก้า เอ่อแปดเก้านะครับ เป็นเครื่องฝาทองนะครับเครื่องแปดสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็เป็นพวงมาลัย power นะฮะโอ้ตรงนี้ดีเลยพวงมาลัย power นะฮะแล้วต้องบอกว่าเครื่องเกียร์เนี่ยดีมากด้วยนะครับ นะไม่ดันนะครับไม่ไอไม่พ่นนะฮะต้องบอกว่าราคา แบบนี้เนี่ยมีมาไม่บ่อยนะฮะแล้วมีมาเนี่ยผมเชื่อว่าสายไหมแน่นอนนะครับผมก็เลยอยากจะมารีวิวให้กับสมาชิก BigChorn รถบ้านเท่านั้นนะครับนี่ผมไม่ลงที่ไหนเลยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูสีสันแบบเจาะลึกกัน อ่าจะเริ่มตั้งแต่ฝาโปร่งหน้านะครับฝาโปร่งหน้าเนี่ยสีเนี่ยจะมีรอยร้าวนะครับต้องบอกว่าคันนี้สีตามสภาพสุดๆเลยนะฮะตรงกันชนหน้าเนี่ยจะดูหล่อด้วยเอ่อตรงกันชนที่เป็นโครเมียมนะครับแหมมันดูเท่จริงไฟตานี่เหลืองแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะมีอ้าหน่อยนะครับต้องบอกว่าขายตามสภาพนะครับตรงนี้ขาด้านในมันหักนะฮะ เอาละครับมาดูกันที่แก้มหน้าขวานะครับจะมี รอยกระเทาะเข้าไปนะครับสีแบบนี้นะฮะต้องตามสภาพนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมเอาละครับมาดูกันตรงที่แผงจิ้งหรีดนะครับแผงจิ้งหรีดเนี่ยผุนะครับแต่ว่าสามารถซื้อได้นะแผงจิ้งหรีดเนี่ยมันประมาณห้าร้อยเองนะครับซื้อมือสองมาใส่เยอะแยะมากมายเลยครับแผงจิ้งหรีดตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะมันผุตรงแผงจิ้งหรีดนะครับผม นะฮะ นี่ เอาละครับ สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้แผงจิ้งหรีดเนี่ยผุยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อ่าต่อมานะคะมาดูกันที่ประตูนะครับประตูขวาเนี่ย ก็สภาพเนี่ยยังดีนะฮะแต่ว่าจะมีผุตรงขอบนี้ฮะขอบบนนะครับ เริ่มเริ่มเห็นแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ ก็เป็นการรายงานตรงที่สุดนะฮะมาดูบานพับด้านใน บานพับด้านในเนี่ยก็จะยังสภาพดีนะฮะจะมีเริ่มแดงตรงนี้ขอบมุมนะครับแล้วก็ขอบล่างขวานะครับผม เอาละฮะมาดูกันตรงที่บันไดนะครับบันไดเนี่ยต้องบอกว่าเคยไปกระแทกมานะฮะก็เลยเอาตรงนี้คุมไว้นะอาจจะมีสีแตกบ้างนะครับจากเจ้าของเดิมนะฮะ นะอาจจะไปข้ามฟุตบาทมาแล้วแบบไม่พ้นนะฮะกระแทกเข้าไปเลยเรียบร้อยเลยนะฮะแต่ว่าก็เป็นระยะประมาณสักสองคืบได้นะครับมาดูที่บานพับด้านในนะฮะตรงนี้ก็จะมีเอ่อ เอ่อปูดนะครับผม ปูดตรงนี้นะฮะแล้วก็จะตรงหลังคาตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้หน่อยนึงเนาะตรงช่วงสัน สันขอบเอ่อด้านข้างนะครับแล้วต่อมานะครับมาดูกันตรงที่ เอ่อกระจกระบายอากาศด้านหลังนะครับผมฝั่งขวานี่จะมีสี แตกนะครับผม นะฮะประมาณนี้ อ่า เอาละครับเดี๋ยวค่อยมาดูที่ภายในต่อ ต่อมานะครับ เอ่อตัวกระบะหลังเนี่ย ตัวเติมน้ำมันเนี่ยไม่มีนะครับตัวขันนะฮะ ก็สามารถเปิดขันได้เลยเปิดเติมน้ำมันได้เลยนะครับจะมีริ้วรอยอยู่ตรงนี้นะครับผม แม้จะขายรถตามสภาพนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะให้เห็นสีสันแบบ กว้างๆนะครับ ต่อมานะครับตรงช่วงไฟท้ายนะครับจะมีแตกนะครับตรงช่วงไฟเลี้ยวนะฮะช่วงใต้ไฟท้ายเนี่ยก็จะมี เอ่อรอยสีแตกนะครับ อ่าประมาณว่าถอยชนอะไรสักอย่างหนึ่งครับ นะฮะต่อมานะครับเอ่อฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยสามารถหาซื้อเปลี่ยนได้นะครับบาทละพันเท่านั้นเองประมาณนี้ พันพันสองเนี่ยประมาณนี้แหละ นะครับแล้วก็จะมีผุนะครับตรงนี้ นะฮะทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะขวานี่จะเยอะหน่อยนะฮะส่วนบันไดเนี่ยเป็นบันไดเลสเลยบันไดเลสแท้ๆเลยนะเลสหนามากๆด้วยนะครับผมแข็งแรงจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด ด้านหลังออกมาให้ดูเลยแล้วกัน อ่าเอาละครับเดี๋ยวผมจะไล่ทางขวาเนาะ ทางขวาเนี่ยก็ เนื่องจากกระบะเปลี่ยนใหม่นะครับ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะจะมีแดงนะครับผม จะมีติดแดงนะครับผม รถคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมรู้ประวัติอยู่นะครับ คนใช้เนี่ยอยู่สามพรานเหมือนกันนะครับอยู่คลองจินดานี่เอง นะฮะเอ่อมีเจ้าแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ ก็บรรทุกอะไรต่างๆก็ง่ายดายนะฮะไอตัวหูร้อยเชือกยังมีอยู่เลยอะนะครับผมมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ จะขึ้นมอไซค์อะไรก็ยังได้นะฮะ อ่าจะมีตรงบานพับเนี่ยบอกไหม ก็อย่างที่บอกนะครับเปลี่ยนฝาหลังเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับผม นะครับ ว่าฝาหลังเนี่ยมันมันหาซื้อได้สบายๆเลยนะครับ เอ่อยังมีของอยู่เยอะนะฮะสำหรับรุ่นนี้ เอาละครับผมต่อมานะครับมาไล่กันที่ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวกระบะฝั่งซ้ายเนี่ยสวยงามทั้งชิ้นเลยนะครับไฟท้ายก็สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคัสซีด้วยนะฮะเดี๋ยวสักครู่เดียว ก็ตัวนี้จะมี roll bar นะครับ ก็ถือว่า เป็นของเดิมจากติดรถมาเลยนะฮะตัว roll bar เนี่ย ใช้ได้เลยนะฮะอ้าวก็มีตรงนู้นนิดนึงนะครับผม ตัว หัวเก๋งนะครับที่จะมีสีแตกนะครับ นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะมีร้าวนิดนึง นะครับ อ่ามาดูกันที่หัวเก๋ง ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับ จะมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนเลย นี่นะครับไล่มานะฮะจะมีสีร้าวนะครับก็ เจ้าของเดิมแก้ปัญหาด้วยการเอาไอ้นี่แปะไว้นะครับ จริงๆแล้วทำสีเนี่ยไม่แพงหรอกครับ มันก็จะจบนะฮะขูดทิ้งแล้วก็ตัดนะครับ อ่าตรงนี้ก็ จะมีเสียงนิดนึงนะครับผม อ่ามาดูที่บานพับด้านในนะจะมีตรงนี้นะครับที่น้ำจะเริ่มขัง อ่านะครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยตรงนี้ก็คาดว่าคงจะต้องยาเอาไว้นะฮะเพื่อกันน้ำเข้าแน่ๆนะฮะ เอาละ ฝั่งซ้ายนี่จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็จะมีด้านนอกนะที่จะเหมือนข้างนู้นนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยเยอะหน่อยนะฮะตรงประตูนะครับ จะให้ดีผมแนะนำเลยเปลี่ยนประตูไปเลยดีกว่านะครับบานละห้าร้อย นะฮะตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับแอร์ก็ยังเย็นนะฮะ ก็ซื้อเอาไว้ขนฟางขนอ้อยขนไม้อะไรก็ได้นะฮะสำหรับรถแบบนี้นะฮะโฉมเฉิมมันก็ยังดูดีนะครับขับดีด้วยนะครับต้องบอกว่าขับดีด้วยจริงๆแล้วแอร์ก็ยังเย็นนะฮะ เอาล่ะประตูหน้าฝั่งซ้ายนี่ก็มีรอยแมวข่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับถือว่ายังยังดีนะครับแก้ฝั่งซ้ายก็เช่นกันนะฮะนี่ก็จะมีแค่สีกระเทาะออกนิดเดียวแค่นี้ นะฮะอ้าวนี่ มันจะมาเหมือนว่าเป็นแป้งนะ ออกออกออกนะครับ แล้วก็ภาษีเนี่ยเป็นภาษี มีนาหกหกเลยนะครับ นะฮะอ่าเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงให้ดูด้วยนะครับแล้วก็จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ดู น้ำในหม้อน้ำนะครับแล้วก็ ไอ น้ำมันที่ออกมานะครับว่ามีหรือไม่ไปครับนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าออกมานะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ตรงกลางนั่นกันนะฮะ center ตรงนี้ไปทางซ้ายนะครับ สำหรับรถใช้งานนะครับ คันนี้ถือว่าใช้ได้นะมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะฮะ ตรงนี้จะมีรอยเคาะนะครับคาดว่าอาจจะมีโดนมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ ห้องเครื่องคันนี้ต้องบอกว่าออร์แกนิกมากๆเลยนะครับ ไม่มีการล้างก่อนเลยนะฮะก็คือตรงไหนรั่วตรงไหนเยิ้มก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะไม่ควรล้างเพื่อปกปิดนะฮะหลายๆที่ก็จะล้างแล้วก็พ่นน้ำยาดำๆเพื่อจะปกปิดนะครับผม ว่าตรงไหนมันมีเยิ้มจุดอะไรอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะทำให้ผู้ใช้ท่านต่อไปเนี่ยไม่เห็นนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้แก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีนะครับก็เลยช้าเอาละครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง direct injection นะครับเครื่องแปดเจ็ดนะครับ นะฮะตัวนี้เนี่ยได้ติดตั้งเอ่อ power นะครับติดตั้งเข้าไปนะฮะพวงมาลัยก็นิ่มเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเอ่อตัวเครื่องฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะฮะเอ่อไม่มีจุดเยิ้มไม่มีอะไรนะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายด้วยนะครับ แต่อาจจะมีน้ำมันเครื่องเนี่ยหยดตรงก้นแคร้งนะฮะแต่ว่าไม่มาก นะครับเพราะว่าผมสังเกตจากที่จอด บ้านเจ้าของนะครับแล้วก็ก็มีรอยหยดอยู่นะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาหม้อน้ำนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องกันนะครับผมไป เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เติมน้ำไปให้เต็มคอนะครับเพื่อจะได้ดูนะครับว่าน้ำเนี่ยดันหรือว่ามีฟองหรือไม่นะครับน้ำปกติดีนะครับผมเดี๋ยวต่อมานะครับเราจะมาดู การวัดน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า ก็แบบนี้นะครับยังมีควันอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะเร่งนิดนึง แต่ไม่มีอาไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมานะครับมีแค่ไออ่อนๆนะครับ นะครับถือว่ามีไอจางๆนะครับถือว่า เหมาะสมนะครับกับรถประมาณยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีนะครับ น้ำนี่อาจจะมีสนิมอยู่บ้างนะครับผมควรจะควรจะล้างหม้อน้ำอย่างยิ่ง นะฮะแล้วตัวควันเนี่ยก็มีจางๆนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่รับได้นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้รถทรงนี้ไปเนี่ยผมคิดว่า ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะถือว่าเอาไปใช้งานนะครับแล้วก็เดินทางไกลก็ไม่มีปัญหาด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในครับผม เอาละครับเรามาดูกันต่อที่ภายในนะฮะ สำหรับภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเดิมนะครับโรงงานนะฮะ ด้านหลังก็จะมีเบาะแคปนะครับ เอาไว้ให้นั่งให้นอนได้นะฮะด้านข้างก็จะมี เดิมทีควรจะเป็นรูลำโพงนะครับข้างซ้ายเนี่ยหายไปนะครับข้างขวายังมีอยู่นะแต่ต้องบอกว่าคันนี้วิทยุใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ให้ดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะฮะไฟเก๋งเนี่ยติดนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูที่เลขไมล์นะครับผม เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ด นะครับคันนี้เคยฟิตเครื่องไปหนึ่งครั้งนะครับ เอ่อตอน สองแสน กิโลนะฮะลองสอบถามประวัตินะครับแอร์เย็นแอร์เย็นนะครับต้องบอกว่าแอร์เย็นนะตรงกลางนี้ก็มีที่ใส่ของนะโหแต่ว่ามีน็อตมีอะไรต่างๆเต็มเลยเข็มขัดรัดนะฮะเกียร์ก็สมบูรณ์ดีนะครับผมเข้าได้หมดนะฮะ เฟืองทงเฟืองท้ายก็ไม่หอนด้วยนะครับสำหรับด้านหน้านี่ก็ มีเก๊ะด้วยนะครับ อ่าโอเคกระจกเป็นมือหมุนเนาะเป็นหนังฝั่งซ้ายเนี่ยเบาะสภาพดีนะครับเอ่อจะมีตัวเปิดไฟหรี่ไฟหน้าเนี่ยติดครบหมดนะครับไฟเลี้ยวต่างๆติดครบหมดเลยนะฮะ อ่าเนี่ย นี่นะครับผม อ่าต่อไปถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยตอน สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ นะฮะ อ่าก็ยังเหลืออีกประมาณสัก สามพัน โลนะครับผม นะครับสำหรับภายในก็มีประมาณนี้นะครับรถกระบะก็จะมีประมาณนี้นะครับมันไม่มีรายละเอียดเยอะนะฮะเดี๋ยวต่อมาจะมาดูคัสซีนะครับผมก่อนจะไปจุดต่อไปนะครับเอ่อจะแวะดูยางนิดนึงนะฮะยางเนี่ยเป็นสอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบห้านะครับยางมิชลินนะครับปี สองพันสิบเก้านะครับ อ่าล้อแม็กขอบสิบห้าทั้งสี่วงเลยนะฮะ สำหรับคัสซีนะครับเดี๋ยวผมจะไล่แต่ตรงนี้เลยนะฮะ จะไปแบบช้าๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลขเอ่อเลขถังนะครับ อยู่ตรงนี้ อ่าจะไล่ไปทางข้างหลังนะฮะ คัสซีเนี่ยไม่ดามเลยนะครับไม่ผูกด้วยเดี๋ยวจะไปข้างหลังนะครับผมไป ต่อนะครับ คัสซีเนี่ยดีทั้งเส้นเลยนะฮะอะไรนะไปดูฝั่งนู้นกัน นะครับอันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ อ่าเป็นไงฮะ คัสซีสวยเนาะก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับนะฮะสำหรับคันนี้ก็รับแลกเทิร์นด้วยไปครับ เอาละครับเรามาสรุปกันนะครับสำหรับเจ้ามังกรคันนี้นะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับคันนี้ผมไม่มีส่งนะฮะสนใจก็มารับเองได้เลยนะฮะมาทดลองขับได้เลยฮะน้ำมงน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้นะครับไม่ถูกใจไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับแล้วก็รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ นะฮะโทรนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับภาษีเต็มนะฮะแอร์เย็นนะครับสามารถขับใช้งานอะไรก็ได้นะฮะเอาไปบรรทุกของนะครับไปบรรทุกฟางไปบรรทุกไม้นะฮะ ก็ได้นะครับผมแล้วก็รถคันนี้เนี่ยจดแปลงถูกต้องตามกฎหมายนะฮะจากปีแปดเก้าไปโฉมปีเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับBigChornรถบ้านก็ต้องลาไปก่อนนะฮะก็จะมีกระบะ แบบนี้มาเรื่อยๆนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามพ่อBigChornรถบ้านเอาไว้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมดูพันนิ่งช่วงท้ายคลิปนะครับลาไปเลยสวัสดีครับผม